สวัสดีครับ จะมาอ่านบทความของครูนิดนะคือครูนิดเนี่ยเขียนบทความไว้เยอะครับ แต่ว่า มันก็อยู่ในกลุ่มหรือในเฟซที่ ปัจจุบันมันน่าจะร้างไปแล้ว ไม่มีคนเข้าแล้วก็ไม่มีคนดูแลด้วยนะครับ เพราะว่าเวลามีปัญหาครูก็ทิ้งเฟซทิ้งอะไรไป ซึ่ง ก็ต้องรื้อนะครับ แล้วมันก็จะไม่เป็นระบบไม่เป็นอะไรแต่ว่า เราก็ อ่านศึกษาเก็บรวบรวมไว้ใน YouTube เนี่ยคือถ้าคนที่สนใจนะก็ติดตาม อ่านติดตามฟังไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ มันต้องมีการฝึกด้วยนะครับ ถ้ามีการฝึกฝนด้วยเนี่ยมันจะสามารถ เข้าใจนะสิ่งที่ครูพูดได้ด้วยตัวเองเหมือนกันนะ มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าใจด้วยตัวเองได้ แต่บางคนอาจจะทำได้นะทีนี้ ก็อย่าเดาแล้วกัน คือเอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสได้ไปสอบถามกับครูโดยตรงเนี้ย <coughs> ก็ควรจะไปสอบถามกับครูเลยนะครับ เพราะว่าครูจะอธิบายได้ ละเอียดลึกซึ้งกว่านะครับ ก็ วิชากักลมอัสมิตาเนี่ย ใน นิยามที่ครูให้ไว้นะมันก็จะเป็นเหมือน เป็นกรรมฐาน ในพระพุทธศาสนา ส่วนว่า มันทำไมไม่มีนะในตำรับตำราหรืออะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องไปถามครูนะเพราะว่า ครูก็พยายามจะดึงคำอธิบายที่บอกว่าทำไม ความรู้ชุดนี้มัน อยู่ตรงไหน อะไรยังไงนะหรือทำไมถึงไม่ได้เขียนเอาไว้ตรงๆทำไมไม่ได้มีการพูดเอาไว้ตรงๆว่า มีอยู่นะครับ ไอ้เรื่องนี้ก็ ต้องไปสอบถามครูหรือถ้าเจอบทความที่เกี่ยวข้องที่ครูอธิบายไว้ก็จะอ่านให้ฟังนะครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง วิชาที่สาบสูญหายไปจากการถ่ายทอดของพระพุทธศาสนาอันนี้ครูบอกว่าวิชานี้ที่สาบสูญหายไปจากการถ่ายทอดของพระพุทธศาสนา คือ ญาณพิสูจน์และอ่านค่าควอนตัมของกระแสวิญญาณจากเยื่อกระดูกเยื่อสมองที่พระพุทธศาสนาใช้ในห้องปฏิบัติการโยคะชื่อ วิชาทัศนสมาบัติวิชาญาณทัศนะก็เรียก ลักษณะวิชามีร่องรอยโครงสร้างดังนี้เห็นแจ้งต่อการเกิดแห่งกายอันประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่ อย่างลงสู่ครรภ์จนเติบโตสู่การแตกดับแล้วว่าวิญญาณอาศัยอยู่และเนื่องอยู่ได้ด้วยกายนี้อุปมาการหยิบแก้วไพฑูรย์อันงามเกิดเองโดยบริสุทธิ์อันช่างเจียระไนดีแล้วมีด้ายร้อยอยู่ในแก้วนั้นนะครับ ด้ายก็คือกระแสวิญญาณที่อยู่ในกระดูกข้อที่2ต่อนะครับ2นะครับทัศนสมาบัติ4มนสิการโดยชอบบรรลุเจโตสมาธิ 2.1 เห็นกายประกอบด้วยอวัยวะภายในต่างๆ 2.2 2.2 ก้าวล่วงผิวเนื้อและเลือดเห็นกระดูก 2.3 ก้าวล่วงผิวเนื้อและเลือดเห็นกระดูกรู้กระแสวิญญาณคือตั้งอยู่ในโลกกับตั้งอยู่ในปรโลก 2.4 ก้าวล่วงนะก้าวล่วงผิวเนื้อและเลือดเห็นกระดูกรู้กระแสวิญญาณ2คือไม่ตั้งอยู่ในโลกกับไม่ตั้งอยู่ในปรโลก กระแสวิญญาณจากเยื่อในกระดูกรวมทั้งจากเยื่อสมองก็คือจิตสังเคราะห์กายหรือวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปในปฏิจจสมุปบาทครับแต่ที่เป็นขี้โรคกันก็เพราะว่าจิตสังเคราะห์กายตกเป็นทาสของกิเลสตามจิตที่เกิดจากกายสังเคราะห์นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณที่มาจากทางตาหูจมูกลิ้นกายไงครับวงจรมีอยู่ว่าเยื่อในกระดูกและเยื่อสมองไปจากสารอาหารและเกลือแร่ที่ดูดซับโดยลำไส้เล็ก เป็นคลื่นพลังขับเคลื่อนจิตวิญญาณด้วยตอนนี้ต้องเอาเรื่อง Engram Bank 4 Engram Bank 5,000 ล้านบิตในแต่ละเซลล์ทั้งร่าง100ล้านล้านเซลล์เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะเป็นเรื่องนิวรอนเซลล์สมองตรงๆด้วยล่ะ ไม่ผ่านด่านกักลมอัสมิตาระดับ 80/80 ขึ้นจนสามารถไปนั่งบริหารจัดการลมหายใจค่าประณีตสูงจากการกักลม 80/80 ขึ้น ก็ยากที่จะเข้าไม่ถึงปรากฏการณ์ในเซลล์ที่สร้างร่างกายตามที่พระพุทธศาสนาค้นพบเลยนะครับภาพประกอบที่ 3 4 5 6 ลักษณะโครงสร้างของวิชาเป็นการขยายภูมิปัญญาของท่านพระวังคีสะว่าด้วยการเคาะกะโหลกศีรษะ ฟังเสียงเคาะสะท้อนแล้วอ่านค่าความหนาแน่นของมวลเยื่อในกะโหลกแล้วจึงบอกคติทางไปของการไปเกิดในภพภูมิต่างๆในสัมพันธ์กับอาการ32จะเป็นปรากฏการณ์ในปัจจกะธาตุดินกลุ่มที่4สุดท้ายว่าด้วยอันตังลำไส้ใหญ่อันตะคุนังลำไส้เล็กอุทริยังอาหารใหม่กรีสังอาหารเก่าและมัทเกมัทลุงคังมันสมอง ซึ่งมีร่องรอยอยู่ในทัศนสมาบัติ4ที่ว่าก้าวล่วงผิวเนื้อเลือดและกระดูกสุดที่อัฐิมินชังเยื่อในกระดูกซึ่งเป็น ปัญจกธาตุดินกลุ่มที่2แสดงความสัมพันธ์ชัดเจนระหว่างอันตะคุนังลำไส้เล็กกับอัฐิมินชังเยื่อในกระดูก ตรงและมีรายละเอียดการค้นพบมากกว่าการค้นพบของวิทยาศาสตร์ไบโอเคมีว่าด้วยกระบวนการย่อยอาหารในปัจจุบัน เรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ ทันทีที่จิตเป็นอิสระพ้นจากการครอบงำของข้อมูลประสบการณ์จากอายตนะ เขาก็จะเริ่มต้นเรียนรู้ตัวตนโครงสร้างที่เข้าร่วมอาศัยอยู่กับรูปธรรมมหาภูตรูปสี่นามธรรมพลังงานที่ก่อให้เกิดเขาขึ้นมาเองเป็นพฤติแรกการเรียนรู้ของจิตประกอบด้วยสติคือการเห็นแสงสว่างประภัสสรของจิตเองคือเหตุการณ์ที่ถูกเห็น การค้นพบที่ยิ่งใหญ่มหัศจรรย์ในความเป็นตัวตนมีชีวิตของมนุษย์แล้วถูกนำมาถ่ายทอดบอกเล่ายังมีลำดับขั้นตอนได้นี้มีก็แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเท่านั้นที่ทำได้นะครับมากมายหลายต่อหลายอย่างที่ไม่ทรงตรัสเล่าก็เพราะทรงพระกรุณาว่าชนเหล่าใดไม่เชื่อคำพูดของเราความไม่เชื่อนั้นพึงเป็นไปเพื่อสิ่งไม่ใช่ประโยชน์เกื้อกูลแก่คนเหล่านั้นเอง ก็คือเกิดมาเพื่อโง่และโฉดเขลาสิ้นคิดไปตลอดทุกภพทุกชาตินั่นเองครับ เดี๋ยวนะประโยคเติมไปเอง ก็คือเกิดมาเพื่อโง่และโฉดเขลาสิ้นคิดไปทุกภพทุกชาตินั่นเองครับ จาก 1 รายละเอียดต่อเนื่องจากพระพุทธาธิบายเรื่องฌาน4ในสามัญญผลสูตรพระสูตรที่2หมวดศีลขันธวรรคทีฆนิกายพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่ม 9/45 เป็นบทธรรมแสดงแก่พระเจ้าอาชาติศัตรูและ 2 ทัศนสมาบัติ4ในข้อ 79 ปาติกสูตรหมวดปาติกวรรคทีฆนิกายพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่ม 11/45 เป็นบทธรรมแสดงแก่ชีเปลือยผู้เป็นบุตรนายช่างทำถาดปาติกะนะครับเดี๋ยวจะให้ดูภาพประกอบที่ ครูท่านพูดถึงนะครับนี่ก็จะเป็น ภาพนะครับภาพประกอบอันนี้คือภาพที่1นะครับเดี๋ยวนะอันนี้ภาพที่1นะครับเดี๋ยวดูซิว่าเห็นหรือเปล่านะครับอ้าวโอเค นี่คือภาพที่1ภาพที่2นะครับแล้วก็ภาพที่3แล้วก็ภาพที่4นะครับแล้วก็ภาพที่5ภาพที่6เลื่อนเร็วไปภาพที่5ภาพที่4ภาพที่3ภาพที่2แล้วก็ภาพที่1เอาละครับ ก็การทำคลิปด้วย ง่ายๆนะเพราะว่า มีอุปกรณ์แล้วก็ความสามารถเท่านี้แหละนะครับ สำหรับ บทความนี้ก็เป็นบทความที่ครู เขียนไว้ในเฟซชื่อว่าอัธนิตโภคทรัพย์นะครับ16 กันยายน 2561 นะครับ62 3 4 5 4 ปีแล้ว ดังนั้นท่านที่สนใจเรื่องกักลมอัสมิตานะครับสามารถ search หาได้ใน Facebook โดยการพิมพ์สี่เหลี่ยมแล้วพิมพ์คำว่ากักลมอัสมิตา หรือพิมพ์คำว่าอัธนิตโภคทรัพย์นะครับก็จะไปเจอ ข้อความต่างๆที่บันทึกไว้โดยครูนิตนะครับก็มีแต่ครูนิตคนเดียวแหละที่บันทึกไว้นะครับ ก็ถ้าสืบค้นไปก็อาจจะไปเจอเฟซปัจจุบันของครูนะครับสามารถเข้าไปสอบถามครูได้โดยตรงนะครับ คนที่สนใจฝึกฝนกักลมอัสมิตานี้เนี่ยคือคนที่รักชีวิตตัวเองรักสุขภาพตัวเองอยากจะมีร่างกายที่แข็งแรงกลับมาอีกครั้งนะครับ ถ้าสนใจศึกษาเล่าเรียนติดตามคลิปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็กดติดตามที่ช่อง Facebook กดติดตามที่ ช่อง YouTube นะครับชื่อช่องก็ชื่อเดียวกันนี่แหละคือ Asmita Technics นะครับอันที่ทำผ่าน TikTok เพราะว่าใน TikTok เนี่ยเขาโปรโมทคลิปง่ายทำให้คนเจอคลิปได้เร็วนะครับขอบคุณที่ติดตามกรุณาไปกด Subscribe ที่ YouTube ให้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยรักชีวิตและพยายามเพื่อจะมีชีวิตยืนยาวต่อไปนะครับ